ถุงเท้ามาส่ง <laughs> สี่คู่ สอง อ้าว ได้หลายคู่เนี่ย ได้หกคู่เหรอ 390 <laughs> ดีใจ มันตอนช่วงเราไม่สบายอะ มันสำหรับคนนวดเท้า คนเบาหวาน ตอนเราไม่สบาย คนงานแม่บ้านเขาก็ มันอยู่ในที่นอนเขาก็เอาทิ้งไปมั่งอะไรมั่ง ตอนนั้นเขาคงคิดว่าเราจะไปแล้วมั้ง จะตายแล้วมั้ง <laughs> น็อกไปเลยเนาะ แม่น็อกไปเลยเนาะ หม่ามี้น็อกไปเลยเนาะ น้ำตาลเหลือ 25 แต่ก่อนบางทีก็ 200 บ่าเดี่ยวนี้ต้องระวังเจ้า ระวังน้ำตาลจะลดตะอั้นน่ะ ต้องเตรียมของไว้ตลอด อู้ ได้หกกู้ปอใจ๋ละเจ้า ดีใจ๋ <laughs> ช่วงนี้ก็เท้าก็ผอมดี บ่ได้หย่อนขานัก เป๋นเพราะว่าขาดยาไปตั๋วนึ่งเจ้า ขาดยา ยาระงับปลายประสาทอักเสบอะเจ้า <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ย้ายมาโรงพยาบาลเก่าแล้วเจ้า ต๋อนนั้นเป๋นนักเปิ้นก็ส่งไปสารภีพ่อง ส่งไปนครพิงค์พ่อง เดี๋ยวก็จะไปนวดกายภาพบำบัด ก็หากายภาพบำบัดได้เตื้อเดียวเจ้า แล้วก็น็อกไปก็เลยบ่เป๋นเรื่องเป๋นราว นี่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเจ้าเนี่ย โอ้ ถ้าออนสิริเดินได้แหมกำนี่ แดนกระจายเลยนะ จะแต่งตั๋ว ใส่ชุดสวยๆ แฟชั่น แฟชั่น ใส่จิวเวลรี่ ออนสิริเป๋นคนแต่งตั๋วเปรี้ยวเจ้า ขนาดกลับมาอยู่เมืองไทยยังใส่บูทใส่แบทเลย <laughs> กล้ามาสวะนี่ <laughs> เดี๋ยวถ้าเดินได้จะลุกขึ้นร่อนใหม่เจ้า <laughs> จะแต่งตั๋ว <laughs> ตี้จริงสตางค์เงินเดือนเฮาก็จะแต่งตั๋วจะอะหยังก็เหลือแหมก่อน <laughs> เหมาะกับลูกกับหลานเจ้า <laughs> คนเฒ่านะเนี่ย แต่ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เจ้า